ไปดูความคืบหน้าการจับจระเข้สองวันนะคะ ชาวบ้านเนี่ยจับจระเข้ได้สามตัวค่ะ ซึ่งเขาคาดว่าจะหลุดออกมาจากฟาร์มที่เลี้ยงในพื้นที่ที่ใกล้เคียงนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังคาดว่ายังมีหลงเหลืออยู่อีกตามแหล่งบ่อน้ำตามทุ่งนาอีกจำนวนมากเลยด้วยนะคะ จึงมีการวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบที่มาที่ไปของจระเข้แล้วก็มาร่วมกันจับค่ะ นายตุ๋ยคอนเมฆอายุ เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ ซึ่งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หมู่ที่ สอง ตำบลบัวชุม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีค่ะ ออกไปลงไข่ดักปลาที่บริเวณหนองน้ำในสวนมะพร้าวกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านนะคะ ซึ่งหนองน้ำเนี่ยอยู่ใกล้กับรั้วฟาร์มเลี้ยงจระเข้ พบว่ามีจระเข้ตัวขนาดใหญ่ค่ะ เข้ามาติดตาข่ายแล้วก็กัดมือนะคะต่อมาเนี่ยชาวบ้านยังสามารถจับจระเข้ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัว ที่บริเวณริมสวนมะพร้าวก็รวมเป็นสามตัวแล้วค่ะ ชาวบ้านก็ใช้เชือกผูกล่ามไว้กับต้นมะขาม แล้วก็สอบถามชาวบ้านนะคะ ได้รับคำตอบเหมือนกันเลยค่ะว่าจระเข้เนี่ยน่าจะหลุดออกมาจากฟาร์มที่อยู่กลางทุ่งนาใกล้กับแหล่งน้ำที่จับได้นะคะ เพราะช่วงปลายปีที่ผ่านมาชาวบ้านแถวนี้สามารถจับจระเข้ได้เป็นจำนวนมาก แต่ว่าไม่มีหน่วยงานในที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาดำเนินการแก้ไขอย่างจริงจัง ซึ่งจากภาพมุมสูงนะคะ ทีมข่าวได้บินสำรวจบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงก็พบว่ามีฟาร์มจระเข้อยู่หนึ่งแห่งค่ะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด บ่อด้วยกัน ซึ่งภายในเนี่ยมีจระเข้ขนาดต่างๆจำนวนมากเลย พื้นที่ของฟาร์มก็จะมีกำแพงล้อมรอบแข็งแรง แต่ก็ไม่รู้ว่าเจ้าจระเข้ที่พบนั้นเนี่ยหลุดมาจากฟาร์มแห่งนี้หรือไม่ซึ่งนอกจากนี้นะคะ พื้นที่นี้ก็ยังมีน้ำป่าจากคลองลำสนธิและแม่น้ำป่าสักไหลหลากเข้าท่วมในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา ทางด้านของนายทิติจันทร์คล้อย เจ้าหน้าที่ประมงอำเภอชัยบาดาลก็เปิดเผยว่าเบื้องต้นนะคะ ก็ลงมาตรวจสอบข้อมูลจากกลุ่มชาวบ้าน แล้วก็จากนั้นทำการประเมินผลแล้วค่ะ แล้วก็แจ้งให้หน่วยงานป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นำกำลังมาวางแผนแล้วก็แบ่งการทำการติดตามจับจระเข้ส่วนจระเข้ที่ชาวบ้านพบค่ะ ขณะนี้อยู่ระหว่างการวิเคราะห์เนื่องจากว่าพื้นที่ของตำบลบัวชุมเนี่ยได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่ไหลมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจระเข้ที่พบเนี่ยหลุดมาจากฟาร์มจระเข้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์หรือเป็นของฟาร์มที่ใกล้พื้นที่แห่งนี้นะคะ ก็ขอ